สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ไพ่ที่เปิดขึ้นมาได้นะคะ ก็จะมีไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็มีสองไม้นะคะ มีไพ่สองนะคะ The Hermit King of Cups นะคะ Seven of Swords นะคะ หนักไปทางไพ่สองนะคะ มีไพ่สองเยอะมากเลยนะคะ Hermit สอง Seven of Swords ก็สอง Knight of Swords ก็สองนะคะ ทีนี้เนี่ยตัวไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ Ace of Pentacles เนี่ยก็คือเขานะคะจะมีความรู้สึกดีๆมามอบให้คุณนะคะ หรือช่วงนี้คุณอาจจะได้เริ่มต้นงานใหม่นะคะ แล้วก็ไพ่สองไม้นะคะเขาก็เป็นคนที่เรียกว่าไม่ได้อยู่ใกล้กันนะคะ ค่อนข้างจะอยู่ไกลจากคุณนะคะ คนคนนี้อาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าต่างจังหวัดนะคะสองไม้นี่คือไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกันนะคะ ส่วนไพ่ Hermit นะคะเป็นไพ่สองนะคะเขาก็อยากรู้ว่าคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ถ้ายังไม่ได้บล็อกกันส่องโซเชียลกันอยู่นะคะ ส่วน King of Cup นะคะเขาก็มีความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ แล้วก็คิดถึงคุณอยู่นะคะไพ่ถ้วยก็แทนอารมณ์ความรู้สึกความรักนะคะ แล้วก็ Seven of Swords ก็ส่องอยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือดูดิค่ะก็คือแต่เขาก็อาจจะมีบางเรื่องที่ปิดบังคุณอยู่นะคะ ที่ไม่สามารถบอกคุณได้นะคะ ส่วนไพ่ Ace of Wands นะคะแปดไม้ก็จะมีการติดต่อนะคะ สื่อสารกันทางออนไลน์นะคะ แล้วก็ไพ่ The High Priestess นะคะ คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แล้วก็อาจจะยังไม่ได้เปิดเผยนะคะ ก็คือคบกันอยู่ยังไม่ได้แบบประกาศนะคะอันนี้ก็จะหมายถึงคนในความลับหรือว่าหมายถึงว่าเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์นะคะ แล้วก็ไพ่ Knight of Swords นะคะเขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วก็มีความเด็ดเดี่ยวตั้งใจแน่วแน่นะคะไพ่ The Fool นะคะเขาก็ยังรักอิสระอยู่นะคะ ชอบท่องเที่ยวยังไม่ได้อยากผูกมัดกับใครหรือว่าไปแต่งงานหรือลงหลักปักฐานกับใครนะคะ ก็ยังเรียกว่าโสดนะคะ แต่โสดไม่สนิทนะคะ ก็กำลังสร้างความสัมพันธ์คุยกับคุณอยู่นะคะ ส่วนไพ่ The Lover ขึ้นมาก็คือให้เรานิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะไพ่ The Lover เนี่ยก็จะแตกต่างจาก Two of Cups นะคะ เพราะว่าถ้า Two of Cups เนี่ยจะมีกันแค่ 2 คน แต่ว่า The Lover เนี่ยแสดงว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามานะคะ มีมากกว่า 2 คนนะคะไพ่ The Lover